ตอนนี้เราก็ขับเลาะเข้าไปเรื่อยๆนะทุกคน ในนี้ก็จะเป็นเขตของอุทยานทั้งหมดเลยนะ กว้างมาก เดี๋ยวเราจะขับรถเข้าอุโมงค์ผ่านตรงอุโมงค์นี้นะทุกคนนะ จะมืดนิดนึง ว้าว is that far away? รู้สึกว่าอุโมงค์นี้จะเป็นอุโมงค์ที่ยาวหน่อยนะเนี่ย มืดมากในนี้
Wow.
ว้าว บ๊อบ
I had no idea it was this long.
Yeah. เป็นอุโมงค์ที่ไกลด้วย <laughs> ยังไม่เห็นปลายทางเลยนะเนี่ย That's interesting. Whoa. Not yet.
Amazing.
หวังว่าคงจะไม่
Wow.
<laughs> หวังว่าคงจะไม่นานเป็นชั่วโมงนะเนี่ย เริ่มอึดอัดแล้วเราอยากออกแล้ว
There's a window on the left side here.
Yeah, they have window here too. มีหน้าต่างตรงอุโมงค์ด้วยทุกคนเห็นไหมเนี่ยมีหน้าต่างอยู่ตรงอุโมงค์นี้ด้วย
Oh, no, the right side.
Wow, it's not yet.
Amazing.
My goodness. You don't know how far?
No, I don't remember this being that long.
เป็นอุโมงค์ที่ยาวมากเลยนะทุกคนในอุทยานเนี่ย Is that another window? โอ้ มันมีจุดชมวิว โอ้ ตรงนี้ด้วย แต่จอดไม่ได้ เราจอดรถไม่ได้ I think almost.
The end.
โอเค ถึงแล้วถึงทางออกแล้วจ้าลงไป Oh, it's not.
No.
They make that area for people to look at the view, but how you gonna stop the car?
You say you can't stop.
Yeah.
Not allowed.
Okay, now almost the end. Almost. Okay, wow. <laughs> สวยมากทุกคน Good morning จ้าทุกคน วันนี้ก็เป็นเช้าวันที่ 8 นะ เราจะเดินทางไปที่ยูทาห์แล้วก็ไปพักอยู่ที่นู่นประมาณ 2 คืน plan ก็คือเราจะไปเที่ยวกันที่ Zion National Park Right? โอเค นั่นคือจุดหมายปลายทางของเราที่เรา plan กันไว้เนาะ ตอนนี้เราก็เดินทางผ่านหมู่บ้านของอินเดียแดงนะ เพื่อที่จะเดินทางไปยูทาห์ก็ระยะทางก็ยาวไกลอยู่พอสมควร How many hours, Bob, we gonna be in Utah?
About 3.
ประมาณ 3 ชั่วโมงจ้ะทุกคน เดี๋ยวให้ดูเส้นทางข้างหน้านะ เราก็จะขับไปเรื่อยๆ อันนี้ก็คือเส้นทางที่เราจะขับไปยูทาห์นะทุกคนนะ สวยงามมาก ผ่านภูเขาไปเรื่อยๆจ้ะทุกคน น้ำมันต้องพร้อมนะคะ เพราะว่าเดินทางไกลที่นี่หาปั๊มน้ำมันยากมาก สะพานตรงนู้นนะทุกคนจะเป็นสะพานที่เราขับผ่านไปยูทาห์นะ นี่เราจะขับเลาะไปข้ามแม่น้ำตรงนี้ไปเพื่อที่จะไปยูทาห์กัน ทุกคนสถานที่แห่งนี้นะเขาเรียกว่า Lee's Ferry ก็คือทั้ง area เราขับรถเข้ามาชมวิวกันนะทุกคน คือมันดูแล้วมันอลังมาก ๆ เลยนะ สุดลูกหูลูกตาอารมณ์เหมือนประมาณว่าเหมือนเราขับรถเข้าสู่เมืองโบราณสมัยก่อนน่ะทำให้เรานึกภาพถึงที่ว่า คนขี่ม้าควบม้าวิ่งฝุ่นกระจายอยู่ ตรงกลางทะเลทราย Now I see the water. นี่เห็นไหมเห็นไหมนี่ตั้งแต่มาอาริโซนานี่เพิ่งจะเห็นแม่น้ำน้ำไหลควักควัก Wow, they have campground.
Take the next right.
ตรงนี้มันจะเป็น campground นะทุกคนเป็นที่จอดพักสำหรับคนที่ขับรถบ้านมาพักอยู่ตรงนี้เนาะอ้าวเราลงมาถึงตรงนี้แล้วทุกคน นี่จ้ะทุกคน ใครไม่ว้าวแต่เราว่ามันว้าวนะ สวยมาก แม่น้ำแห่งนี้นะทุกคนเป็นแหล่งน้ำขนาดใหญ่เหมือนกันนะ เพราะว่า ทั้งแอริโซนาโดยเฉพาะตัวเมืองฟีนิกซ์เขามาดึงน้ำจากที่นี่ไปใช้กันเนาะ แล้วก็ นอกจากนั้นแคลิฟอร์เนียเขาก็มาดึงน้ำจากแม่น้ำที่นี่ไปใช้เหมือนกัน ก็คือเป็นแหล่งน้ำขนาดใหญ่แหล่งหนึ่งเลย ขวัญก็ถึงว่าเนาะตอนที่เราอยู่ฟีนิกซ์นะ มันเห็นมันแห้งแล้งไปหมดน่ะ ก็นึกอยู่ว่าเขาเอาน้ำที่ไหนมาใช้กันนะ เพราะว่าจริงๆแล้วเขามาดึงน้ำจากที่นี่ไปใช้ ดูสิทุกคนมันสวยอ่ะ อลังมากอ่ะ เราว่ามันว้าวนะ ถ้าใครว่าไม่ว้าวนะเราว่ามันว้าวจริงๆ ไปดูสิดู ดูด้านหลัง ดูด้านหลัง โอ้สวยมาก ธรรมชาติสุดๆ ตรงนี้มันเป็นที่ไฮกิ้งนะทุกคน เป็น ที่เดินเขารอบรอบขอบแม่น้ำนะ แต่เรายังไม่แน่ใจว่าเราจะเดินหรือเปล่า แต่พอดีขวัญเห็นมีสัตว์ชนิดหนึ่งอยู่บนเขา เดี๋ยวจะลองใช้กล้องซูมดูไม่รู้ว่าจะ เห็นชัดหรือเปล่าอะเนาะ เนี่ยตรงนี้ก็มี อันนี้น่าจะเป็นเป็ดน้อยนะ เยอะเลยเป็นฝูงใหญ่เลยเนี่ย เดี๋ยวให้ดู เดี๋ยวให้ดู เดี๋ยวให้ดูตรงนี้ อ้าวดูชัดๆนี่เห็นไหม น่าจะเป็นนกเนาะ เราว่าน่าจะเป็นนกนะเนี่ย นี่มาแวะเล่นน้ำกันอยู่ตรงนี้เป็นฝูงใหญ่เลย ทุกคนตรงภูเขาที่เรามองเห็นอยู่ไกลๆนั่นนะ เห็นไหมตรงที่ตัว ดำๆที่เคลื่อนไหวไปมานั่นน่ะ ไม่รู้ว่าเป็นสัตว์ชนิดไหนเนาะ น่าจะกินหญ้าเลาะเล็มกินหญ้าอยู่ขวัญพยายามซูมใกล้ๆเนาะ มันได้อยู่แค่นี้เพราะว่ามันอยู่ไกลมาก เดี๋ยวขวัญจะพยายามเดินเข้าไปใกล้ๆอีกนิดนึงเนาะ แล้วก็จะลองซูมกล้องดูเนาะ มันเห็นมันยังไม่ค่อยชัดเท่าไหร่อ่ะ เห็นอยู่ไกลๆอ่ะเหมือนม้า หรืออะไรสักอย่างนี่แหละ ไม่แน่ใจว่าเป็นสัตว์ชนิดไหนนะ เสียดายเนาะถ้าเราใช้กล้องใหญ่อ่ะ เราจะซูมเห็นได้ใกล้กว่านี้นะ ตอนนี้เราก็มุ่งหน้าขับรถไป ยูท่านะ สองข้างทาง คือมันกว้างใหญ่ไพศาลมาก ไม่มีบ้านคนเลยทุกคนเอ้ย นี่ถ้ามาคนเดียวนี่ขวัญต้องว่าขวัญหลงแน่ๆเลย เห็นไหมดูด้านหลังเป็นแต่ภูเขาสองข้างทาง คือถนนก็ตรงไปเรื่อยๆเรื่อยๆทุกคนแล้วสองข้างทางนะ กว้างสุดลูกหูลูกตา อีกประมาณ 2 ชั่วโมงกว่านะกว่าจะถึงที่ยูทาห์ What's number of this road, Bob?
89A.
89A ก็ขับยาวไปเรื่อยๆ so all the way down to Utah, right?
Yes.
This road ก็ขับไปเรื่อยๆ จนถึงยูทาห์เลยนะทุกคนถนนเส้นนี้ เนี่ยเห็นไหมยาวสุดลูกหูลูกตาเลยเนาะทุกคนเนาะเหมือนไปแบบไม่มีจุดหมายปลายทาง เพราะว่ามันยาวไกลมาก หลังจากที่เราขับรถมายาวนานนะ2 ชั่วโมงกว่า ก็มาถึงเมืองเล็กๆนะ ชื่อว่าฟลีโดเนีย the name of city นะ เป็นเมืองเล็กๆนะทุกคน บ๊อบบอกว่าซุปเปอร์บ้านนอก right?
Yes.
<laughs> แต่ก็ยังชื่นใจหน่อยนะ ขับรถมาตั้งไกลเนาะเจอแบบป่าแบบเขา แล้วก็มาเจอหมู่บ้านคนเนาะก็อีกประมาณ1 ชั่วโมงนะถึงยูทาห์เราก็จะขับต่อไปอีกนิดนึง ตรงนี้ก็สวย สวยเนาะบ๊อบนะตรงนี้เนาะดูสิดูนี่ตรงนี้ก็ ทุกคนดูถนนตรงนี้ ทางโค้งเหมือนอารมณ์เหมือนประมาณถนนไปแม่ฮ่องสอนเลย ต้องค่อยๆลงเลยนะตรงนี้นะ โอ้ยแต่ภูเขาสวยมากสวยจริงๆ อุ้ยทุกคนวิวสุดลูกหูลูกตา เวลาเราขับรถลงนะ ก็ต้องค่อยๆเลาะไต่เขาลงไปนะทุกคน Wow, it's very high, Bob. สูงมากเลยอ่ะ You alright with the driving?
Yeah, fine. No guardrails either. It wouldn't look good.
Oh, look at that road down there. โอ้โห ทุกคนถนนอยากบอกว่า โค้งไปโค้งมาเลยจ้ะ ม้วนเป็นวงกลมเลยนะทุกคน เอ้ย เนี่ย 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 ว้าว ตอนนี้เราก็มาถึงที่โรงแรมของเราแล้วนะจ๊ะ ก็เดี๋ยวเราจะแวะเช็คอินกันก่อน นี่จะถึงแล้วจ้า Holiday Inn Express หิวนิดหน่อยนะตอนนี้ แต่บ๊อบหิวมาก right? You หิวมากบ๊อบ หิวมากๆ Are you hungry?
Yes.
ก็เดี๋ยวเราจะเช็คอิน เสร็จแล้วก็หลังจากนั้นก็จะหาอะไรกินแล้วก็ขับรถเที่ยวกันใน park นี้เนาะ